นะ คังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะ คังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะ คังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะ คังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ นะ คังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นนะ โมคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นโม พุทธังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นพุท ธาคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นทา ยะคังคายัง พินทุชาตัง จงบังเกิดเป็นยะ